อืมโอ้ข้างในบูอย่างดีเลยครับ
สีวันเกิด
เหมือน อ๋อสีเกิดวันอังคารสีชมพูครับผม
อาตมาเกิดวันอังคาร
โอเค
จะสำหรับ เรื่องของการอยู่ในโลงศพนี่ก็เป็นการพิจารณา ถึงความตายของเราในทุกลมหายใจเข้าออก เพื่อให้เรานั้นไม่หลง ไม่โลภนะไม่อยากได้ในสิ่งที่ญาติโยมทำบุญมาเป็นปัจจัยก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีก็ตั้งใจ เอาไปสร้างเอาไปทำเพราะว่าโลกเรานี่เกิดมานี่ ห้าสิ่งห้าอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็คือ เราหนีความแก่ไม่ได้เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราหนีความไข้ไปไม่พ้นเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราหนีความตายไปไม่ได้นะเรามีความตายเป็นธรรมดา เราต้องพลัดพรากจากของรักเพราะว่าเรามีการพลัดพรากจากของรักเป็นธรรมดา
ครับ
สิ่งสุดท้ายก็คือทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรรม เราทำกรรมอะไรไว้เราทำกรรมดีก็จะได้รับผลดีๆเราทำกรรมไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดีตอบแทน อาตมาก็นอนอยู่ในโลงใบนี้ใบนี้น่าจะเป็นใบที่ 5ตั้งแต่บวชมาก็นอนอยู่ในโลงศพตลอดเพื่อเตือนสติตัวเอง
ครับ ครับ
เพื่อที่ จะได้ไม่หลง ในลาภยศสรรเสริญในสิ่งที่ญาติโยมถวายมา ก็ได้ตั้งใจนำไปสร้างไปพัฒนาวัด
ครับ
ตั้งใจไปช่วยเหลือสังคมตามที่เห็นในปัจจุบัน สำหรับสถานีนี้ก็เป็นศูนย์รับบริจาคโลงศพ ศูนย์รับบริจาคหีบศพของทางวัดหนองยางซึ่งดำเนินการในการรับบริจาคโลงศพมาแล้ว ประมาณ 5-6 ปีเนาะก็บริจาคโลงศพให้กับคนยากคนจนมา
ครับ
ก็ประมาณ500กว่าใบแล้วเนาะ
ครับ
อยู่ที่คลองมะนาวนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วก็เครือข่ายแบบว่าถ้าเกิดว่ามีคนตายอยู่ไกลๆไม่มีเงิน
อันนี้ก็เป็นงานหล่อพระประธานครับ เป็นประธาน พระประธานในอุโบสถ
ครับ
เรียกว่าองค์ปฐมนะครับองค์ปฐม
องค์ปฐม
ครับผม ขอเชิญนะครับถ้าใครจะร่วมบริจาค นะครับ เป็นอิฐหินปูนทราย หรือว่าจะมาบูชาทองเพื่อ ที่จะ เททองร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันก็เชิญที่วัดหนองยางนะครับ
ย้ายอืม
เอาลุกไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม สามดิ มา เอามาตี
ตีขังนะครับ
ความสูงได้ไหมอาจารย์